สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาเจอกับครูติ๊กอริสาปิ่นเมฆอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะกลับมาทบทวนเรื่องของการผันวรรณยุกต์กันนะคะ ซึ่งเรื่องของการผันวรรณยุกต์นะคะ นักเรียนก็เคยได้เรียนกันไปแล้วในช่วงของก่อนหน้านี้นะคะสำหรับวรรณยุกต์ในภาษาไทยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด4รูป5เสียงใช่ไหมคะ4รูป5เสียงมีอะไรบ้าง4รูปนะคะก็คือรูปเอก รูปโท รูปตรี และรูปจัตวาค่ะ และ5เสียงนะคะก็คือมีเสียงสามัญด้วยค่ะ เสียงสามัญจะเป็นเสียงที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ มีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของการผันวรรณยุกต์กันค่ะซึ่งจะเป็นอย่างไรเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับการผันวรรณยุกต์นะคะ อย่างแรกเลยเราจะต้องเรียนรู้เรื่องของอักษรสามหมู่กันก่อนค่ะ อักษรสามหมู่หรือว่าอักษรไตรยางศ์นะคะ ซึ่งพยัญชนะในภาษาไทยเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3หมู่ค่ะ ก็คืออักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำค่ะ มี3หมู่ค่ะ สูงกลางต่ำนะคะสำหรับอักษรหมู่แรกค่ะ ก็คืออักษรกลางก็จะได้แก่กอไก่ จอจาน ดอชดา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ ซึ่งอักษรกลางนะคะสามารถผันได้ทั้งหมด5เสียงค่ะ โดยมีรูปวรรณยุกต์กับเสียงตรงกันนะคะผันได้5เสียงก็คือมีเสียงสามัญค่ะ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ อักษรกลางสามารถผันได้ครบทั้ง5เสียงนะคะ ต่อมาค่ะ อักษรสูงนะคะก็ได้แก่ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอฐาน ทอถุง ผอพึ่ง ฝอฝา สอสารา สอฤษี สอเสือ และหอหีบค่ะ อักษรสูงนะคะสามารถผันได้ทั้งหมด3เสียงค่ะ โดยเสียงจัตวานะคะจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ค่ะ ผันได้3เสียงก็คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาค่ะ อย่าลืมนะคะ เสียงจัตวาจะไม่มีรูปจัตวาค่ะ ต่อมาค่ะ อักษรต่ำค่ะ ซึ่งอักษรต่ำนะคะ สามารถแบ่งได้เป็น2ประเภทค่ะ ก็คืออักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่นะคะ แต่ในที่นี้ค่ะ คุณครูก็จะรวบทั้งหมดเลยมาเป็นอักษรต่ำนะคะ ซึ่งจะได้แก่คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา และอนงูค่ะ อักษรต่ำนะคะสามารถผันได้3เสียงค่ะ แต่ว่ารูปวรรณยุกต์เนี่ยจะไม่ตรงกับเสียงวรรณยุกต์นะคะ ในที่นี้ค่ะผันได้3เสียงก็คือเสียงสามัญ เสียงโทและเสียงตรีค่ะ จะมีรูปวรรณยุกต์ที่ไม่ตรงกับเสียงนะคะ เสียงสามัญเนี่ยจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงโทนะคะก็จะเป็นรูปเอก เสียงตรีก็จะเป็นรูปโทค่ะ หรือว่าที่คุณครูให้นักเรียนได้จำนะคะ ก็คืออักษรต่ำรูปเอกเสียงโท รูปโทเสียงตรีค่ะสำหรับอักษรต่ำค่ะ ต่อมาค่ะเราลองมาเทียบเสียงอักษรกลางที่ไม่มีตัวสะกดในสระเสียงยาวนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าอักษรกลางคำเป็นค่ะ อักษรกลางคำเป็นนะคะ สามารถที่จะผันได้ครบทั้ง5เสียงนะคะ คุณครูมีตัวอย่างคำมาให้ค่ะคำว่ากานะคะ กาสามารถผันได้ครบทั้ง5เสียงนะคะ ก็คือ กา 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 สามารถผันได้ครบทั้ง5เสียงนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวอย่างคำว่าปู่ค่ะ ปู่ในที่นี้ก็สามารถผันได้ครบทั้ง5เสียงนะคะ สามารถผันได้ว่า ปู ปู่ ปู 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 ต่อมาค่ะ อักษรกลางถ้ามีตัวสะกดนะคะ อักษรกลางคำเป็นเนี่ยมีตัวสะกดยกตัวอย่างค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าการค่ะคำว่าการผันได้ครบทั้ง5เสียงนะคะ ก็จะได้ว่า การ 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 การผันได้ครบทั้ง5เสียงเลยค่ะ ต่อมาค่ะคำว่าตอง ผันได้ครบทั้ง5เสียงเช่นกันนะคะ จะได้ว่า ตอง ตอง ต้อง ตอง ตอง ครบทั้ง5เสียงเลยค่ะ ต่อมาค่ะ การผันอักษรกลางที่เป็นสระเสียงสั้นนะคะ หรือว่าอักษรกลางคำตายนั่นเอง อักษรกลางคำตายจะสามารถผันได้แค่4เสียงนะคะ ก็คือเสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ อักษรกลางคำตายนะคะ ก็จะมีพื้นเสียงเป็นเสียงเอกค่ะ ก็คือจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ที่เสียงเอกนะคะ ยกตัวอย่างคำว่าจะค่ะคำว่าจะ พื้นเสียงเป็นเสียงเอกนะคะ ก็จะเริ่มที่เสียงเอกค่ะ จะ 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 ในที่นี้ค่ะ มีทั้งหมด4เสียง แต่ว่าคำในวงเล็บตรงนี้นะคะ ก็จะไม่มีใช้ในภาษาเขียนนะคะ แต่คุณครูยกมาเป็นตัวอย่างนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยเห็นว่าคำในอักษรกลางคำตายนะคะ สามารถผันได้4เสียงค่ะ ต่อมาค่ะ ตัวอย่างคำว่าอะค่ะอะสามารถผันได้4เสียงค่ะ ก็คือเสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานะคะ ยกตัวอย่างค่ะ อะ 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 ในที่นี้ค่ะ อะ ตรงนี้ก็จะไม่มีใช้ในภาษาเขียนนะคะ แต่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะการผันเทียบเสียงอักษรสูงนะคะในกรณีที่ไม่มีตัวสะกดสระเสียงยาวก็คืออักษรสูงคำเป็นนั่นเองอักษรสูงคำเป็นนะคะจะสามารถผันได้3เสียงนะคะก็คือเสียงเอกเสียงโทและเสียงจัตวาค่ะอักษรสูงจะมีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวานะคะยกตัวอย่างค่ะคำว่าผีคำว่าผีจะสามารถผันได้ว่าผีพี่ผีเราจะเริ่มผันที่เสียงเอกนะคะผีพี่ผีต่อมาค่ะคำว่าเสื้อค่ะก็จะผันได้ว่าเสือเสื้อเสือนั่นเองค่ะผันได้3เสียงมีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวาค่ะ ต่อมาค่ะอักษรสูงมีตัวสะกดหรือว่าอักษรสูงคำเป็นเช่นกันนะคะจะสามารถผันได้3เสียงเหมือนกันก็คือตัวอย่างค่ะคำว่าผ่อนคำว่าผ่อนในที่นี้สามารถผันได้ว่าผ่อนผ่อนผอน ผ่อนผ่อนผ่อนนะคะต่อมาคำว่าข้ามก็สามารถผันได้3เสียงเช่นกันค่ะเช่นคำว่าขามข้ามขาม อักษรสูงคำเป็นผันได้3เสียงค่ะเสียงเอกเสียงโทและเสียงจัตวาจะมีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวาค่ะต่อมาอักษรสูงใช้สระเสียงชันก็คืออักษรสูงคำตายใช่ไหมคะอักษรสูงคำตายจะสามารถผันได้แค่2เสียงค่ะในที่นี้คุณครูยกตัวอย่างคำว่าค่ะค่ะนะคะก็จะมีพื้นเสียงเป็นเสียงเอกค่ะก็จะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะค่ะคะค่ะคะคะตรงนี้นะคะก็จะไม่มีใช้ในภาษาเขียนเช่นกันค่ะยกมาให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างค่ะต่อมาค่ะคำว่าผ่าก็จะสามารถผันได้ว่าผ่าพระพระก็จะไม่มีใช้ในภาษาเขียนนะคะ ต่อมาค่ะอักษรต่ำที่ไม่มีตัวสะกดสระเสียงยาวก็คืออักษรต่ำคำเป็นนั่นเองอักษรต่ำคำเป็นสามารถที่จะผันได้ทั้งหมด3เสียงค่ะแต่ว่าอักษรต่ำเนี่ยจะมีเสียงที่ไม่ตรงกับรูปวรรณยุกต์ใช่ไหมคะอักษรต่ำมีเสียงที่ไม่ตรงกับรูปวรรณยุกต์สำหรับคำแรกค่ะคำว่าน้ำอย่างแรกค่ะเสียงสามัญก็จะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะแล้วก็เสียงโทก็จะเป็นรูปเอกเสียงตรีก็จะเป็นรูปโทค่ะรูปเอกเสียงโทรูปโทเสียงตรีในที่นี้น้ำสามารถที่จะผันได้ว่าน้ำน้ำน้ำคำว่าท่อค่ะสามารถผันได้ว่าทอ ท่อ พอผันได้ทั้งหมด3เสียงค่ะ ต่อมาค่ะการผันอักษรต่ำมีตัวสะกดนะคะก็คืออักษรต่ำคำเป็นอีกเช่นเคยค่ะแต่ว่ามีตัวสะกด คำว่าค้างค้างเนี่ยสามารถที่จะผันได้ว่าคางข้างค้างต่อมาค่ะคำว่าทองสามารถผันได้ว่าทองท่องท้อง อย่าลืมนะคะคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำนะคะจะมีรูปเอกเสียงโทรูปโทเสียงตรีค่ะต่อมา อักษรต่ำที่ใช้สระเสียงสั้น หรือว่าอักษรต่ำคำตายค่ะ สามารถผันได้ทั้งหมด 3 เสียงค่ะ แต่ว่าเสียงจัตวาเนี่ยก็จะไม่มีใช้ในภาษาเขียนนะคะ คุณครูยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างเท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างคำว่าคะ คะในที่นี้ไม่มีไม้เอกนะคะ คะเป็นเสียงสูงไม่มีไม้เอกค่ะ คะก็จะเป็นเสียงตรี ส่วนคำว่าค่ะก็จะเป็นเสียงโทค่ะ ค่ะมีไม้เอกเสียงโท ส่วนคำว่าคะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ จะเป็นเสียงตรีค่ะ ค่ะ คะ ขา ต่อมาคำว่าหน่ะ หน่ะในที่นี้ค่ะ ผันได้3เสียงเหมือนกัน แต่เสียงจัตวาจะไม่มีใช้ในภาษาเขียนค่ะคำว่าหน่ะ นะคะ ก็จะผันได้ว่าหน่ะนะ เวลาเราเขียนนะคะ นะคะ แสดงว่า จะไม่มีรูปเอกทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ นะคะ ก็จะไม่มีรูปเอกนะคะ แต่ถ้าใครเขียนค่ะที่มีรูปเอกตรงนี้ก็จะกลายเป็นคำว่านะค่ะ ซึ่งนะค่ะก็จะไม่มีในโลกนี้นะคะ ก็จะมีแค่คำว่านะคะ ตรงนี้นะคะ นะคะ ก็จะไม่มีรูปเอกทั้งสองพยางค์เลยค่ะ จบกันไปแล้วค่ะสำหรับเรื่องของการผันวรรณยุกต์นะคะ ก่อนจากกันนะคะ คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนเนี่ยกลับไปอ่านทบทวนเรื่องของการผันวรรณยุกต์ได้นะคะ จากในหนังสือภาษาพาทีเลยค่ะ แต่ถ้านักเรียนนะคะยังสงสัยในบางส่วนนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะกลับมารับชมคลิปของคุณครูย้อนหลังได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบบทเรียนเอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ